โอเค มาเดี๋ยวเราทำความสะอาดกบเหลาดินสอของปีสักหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องใส่เศษ เวลาที่ปีใช้กบพวกชนิดกบมือ อ่ะ อันนี้กบมือที่ปีใช้ประจำ คือมันจำเป็นต้องทำความสะอาดนะคะพวกนี้ เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยพวก พวกขี้ดินสอหรือพวกไอ้คล้ายๆขี้กบอะ ไอ้เศษไม้อะมันจะไปติดอยู่ตรงนี้ทำให้ มัน ไม่มีความคม ก็ต้องมานั่งปัดกันอยู่บ่อยๆ อันนี้เป็นกบสี่รู ไว้ใช้เหลาพวกดินสอสี ดินสอกาไฟ ใช้ดีนะคะ ปีซื้อมาใช้นานพอสมควรแล้ว ความคมยัง ยังได้อยู่ ถึงแม้จะดู ไม่ค่อย เหมือนเขาใบมีดก็เหมือนธรรมดาทั่วๆไปอะ แต่ว่าเขาใช้ดีนะ ยังคมพอได้ แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าเหลาเรียบมากนะ สำหรับไอ้ตรงที่มันเป็นไม้ แล้วก็มีกบ กบเรียกตั้งโต๊ะ ตัวนี้ฝุ่นจับอะ ฝุ่นจับนี่คือใช้นะ เพราะว่าเอามาตั้งไว้ที่โต๊ะ หรือไม่ก็วางใส่ชั้นไว้แล้วก็พอถึงเวลาวันนี้อารมณ์ดีหน่อยก็ใช้ตัวนี้ วันนี้อารมณ์ดีน้อยหน่อยก็ใช้อีกตัวหนึ่ง คือจะตามอารมณ์อาร์ติสมาก ตามอารมณ์ตัวเองจริงๆ ตัวนี้ก็ซื้อในในไทยค่ะ ร้านเครื่องเขียนทั่วไป เขาจะมีที่ล็อกด้วย ที่ล็อกไว้กับโต๊ะ แล้วก็นี่ตัวนี้ ตัวนี้เหมาะนะ สำหรับเด็กๆนะคะ ใครมีเด็กๆนะ หรือว่าน้องๆที่เรียนอนุบาลอะไรพวกนี้ ที่ใช้ชอบใช้นิ้วแหย่ไป เขาจะไม่มีเหล็กอยู่ข้างใน เขาจะเป็นตัวงับแบบเป็นยาง ถ้างับไปก็จะตึงๆนิดนึง แต่ว่าจะไม่มีรอย รอยแผลเป็นออกมานะ จะไม่มีเลือด เลือดสาดแน่นอนอันนี้ แล้วก็กบตัวนี้ กบตัวนี้ ปีเป็นคนชอบซื้อกบหลายตัวแหละ ซื้อดูว่าเขาเหลาได้มาตรฐานของแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่ ส่วนในตัวนี้เขาจะเหลาเป็นไส้สั้นนิดเดียว ไส้สั้นพอประมาณนะคะ แบบ เริ่มต้นเลยอะ เริ่มต้นของเวลาที่เราซื้อดินสอหรือสีมาประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ปรับ ปรับระดับได้นะ แต่ว่าไม่มีเบอร์บอกว่า มันปรับไปยังไง คือต้องลอง อันนี้ปีก็ลืมแล้วว่าอันไหนมันสั้นหรืออันไหนมันทำให้คมหรือว่าอันไหนเป็นหัวตัด อันนี้น่าจะแหลมมากกว่า เดี๋ยวลองให้ดูสักหน่อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปีเหลาให้ดู อันนี้สำหรับคนชอบความสั้นของไส้ ถ้าไม่มีเหล็กที่มันเกาะโต๊ะก็จับแบบนี้เลยนะ อ่า นี่ออกมา เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แค่นี้ อ่า สำหรับคนที่ไม่ต้องการให้มันยาว อืม แล้วก็มีกบ อันนี้บ้าซื้อมาก ไม่รู้จะซื้อมาทำไม ทั้งๆที่มันเป็นกบเหมือนกัน แต่ว่าชอบเพราะว่ามันน่ารักดี อันเล็กนิดเดียวจริงๆ ลองดูมือ แล้วก็เขอะมาก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก คือเวลาเวลาใช้แล้วไปไปจับสีนั่นสีนี่เสร็จแล้วก็มาจับเหลากบต่อ แล้วเช็ดแล้วก็ยังเป็นอีก ก็ต้องมานั่งขัดอยู่บ่อยๆเหมือนกัน อันนี้ด้านหลัง อันเนี้ยมันมันรุ่นเดียวกันไหม อ๋อคนละรุ่น รูปทรงมันเลยแตกต่างกันนะคะ นี่ ถาดได้แค่นี้เหมาะกับเด็กๆ คิดว่าที่ไม่ค่อยได้ใช้เหลาอะไรมาก แต่เด็กๆ พกพาไปโรงเรียนก็ได้ อันเล็กนิดเดียว ถาดแค่นี้ เอาจริงๆ ปีเหลาแป๊บเดียวมันก็เต็มละ แต่ว่ามันก็ใช้ได้นะ เป็นกบที่เหลาแบบได้ไส้ขนาดมาตรฐานไอตัวนี้มันน่ารักดี แต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันชอบมาข้างหน้า ไส้ของมันมาข้างหน้าอยู่ตลอดเลยอะ เนี่ย เราก็ไม่รู้จะงัดออกมายังไง ถ้างัดปีว่ามันน่าจะเจ๊งได้นะ เจ๊งเลยล่ะ ปีใช้คำว่า ว่าเจ๊งเลยล่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน มันชอบมาอยู่ข้างหน้าค่ะ มันไม่ไปข้างหลังนะ ส่วนนี้มาตรฐานแค่ไหน เดี๋ยวลองดูนิดนึง แล้วก็เวลาใส่ก็ ก็เสียบไปนิดนึง ไม่ต้องให้สุด อันนี้ปี ปีไม่แน่ใจนะว่ามันจะเหมือนกบทั่วไปหรือเปล่าที่เวลาใส่ไปแล้วหมุน แต่เหมือนจะไม่เข้า เนี่ย ดังนั้นก็สงสัยตัวนี้จะต้องกดแล้วล่ะ ที่จริงมันจะต้องหมุนเข้าอ่ะ แต่รู้สึกเหมือนจะไม่เข้าเลย แต่ลองหมุนแล้วก็จะได้ยินเสียงของการเหลาเหมือนกันนะ เนี่ย แต่มันก็ยังไม่เข้า คือ คือมันเป็นระบบเนี้ย ดึงเข้าไปอ่ะ ไอเสียบเข้าไป ยึดไว้เฉยๆ มันจะเป็นยางอะค่ะ เนี่ย อันเนี้ย ยึดนะ แล้วก็มันไม่มีฟันด้วย อันนี้ก็ได้ เสียบไปนิดนึง เนี่ยปกติ ถ้าหมุนอย่างเงี้ยมันจะต้องเข้านะ อันนี้เข้าหรือเปล่า ปีไม่แน่ใจอะ ต้องลองหมุนแรงๆ เพื่อ เพื่อว่าถ้าสำหรับแบบนี้นะ ถ้ากดเรากดลงไปเยอะเนี่ย แรงๆอะ แล้วมันมียางที่มันหนีบอยู่อะ มันจะทำให้ไส้มันหักก่อนได้ค่ะ หรืออาจจะหักคา อันนี้ก็เลยใช้วิธีการเสียบไปสักครึ่งนึง แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอะ ตอนแรกมันจะฟรีอยู่ พอฟรีเสร็จเนี่ย เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเสียงละ ถ้าเกิดเข้าไปตรงล็อกมันปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเสียง แล้วก็เหลาไป อ่า พอมัน มันคมของมัน มันจะเริ่มฟรีนิดนึง มันจะเริ่มไม่ฝืดๆมาก แล้วก็จากนั้นก็ ให้หมุนถอยหลัง ให้หมุนอีกด้านหนึ่งถอยหลังมา เราไส้เนี่ยดินสอเขาจะออกมาเรื่อยๆ คือไม่ต้องดึงก็ได้ค่ะ เพราะการดึงคือเรื่องอันตรายอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวดูดึงให้ดูเนี่ย มันจะจะแข็งใช่ไหม ถ้าเราใจเย็นหน่อยเราก็หมุนออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะหมุนออกมาเอง อืม ดึงออกมาก็คือเสี่ยงที่ ไส้จะหัก เห็นไหม อันนี้ คมกว่าเมื่อกี้หน่อย ยาวขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนนั้นน่าจะประมาณนี้เนาะ สองตัวนี้ก็แบบเดียวกัน แล้วก็มี นี่กบธรรมดา อันนี้ใช้เยอะ ใช้ประจำเหลือเกิน แข็งแรงค่ะ ค่อนข้างแข็งแรงดี ยี่ห้อเดลี่ อันนี้ปีใช้บ่อยนะ ลองดูขี้กบได้ เพราะว่าตัวนี้ปียึดไว้เลย ปีขี้เกียจเอาไปตั้งไว้ที่อื่น แต่ปีจะซื้อกบอยู่เรื่อยๆแหละ แต่ไอ้กบพวกนี้ก็จะตั้งอยู่เหมือนเดิม ไอ้กบใหม่ๆก็จะไปไว้ที่อื่น ก็เลย อะไรที่มีอยู่ใกล้ตัวก็ใช้ก่อน ถึงแม้กบตัวอื่น เออ เราจะชอบมากกว่า แต่ก็ใช้ตัวนี้ก่อน เพราะมันล็อกอยู่กับโต๊ะ นานๆทีก็เอามาปัดกวาดสักทีนึง ตัวนี้ก็เหมือนกัน ปีชอบซื้อ ที่มันเป็นยาง ตอนแรกๆอ่ะ ใช้ ใช้แล้ว เออ มันเป็นเหล็กใช่ไหม ฟันมันเป็นเหล็ก แล้วเวลาใส่ดินสอไปเนี่ยมันจะเป็นรอย ซึ่งมันจะเป็นรอยครบทุกด้านเลย เวลาถ้าใช้ไปเรื่อยๆ มันจะเป็นรอยครบทุกด้าน เรารู้สึกว่ามันไม่ชอบอ่ะ เราอยากให้ดินสอของเรา ยังมีแท่งที่สวยอยู่ แล้วก็ไม่มีรอยฟันเนี่ย ปีก็ใช้เป็นรุ่นพวกเป็นยางงับ ตอนนี้มีเยอะมากเลยหลายยี่ห้อนะคะ ที่มันจะเป็นยาง อันนี้ปรับระดับไม่ได้นะ อันนี้มาตรฐาน อ่ะ บิดได้ บิด บิดเอามาทำความสะอาด นี่ไง เวลานั้น มันชอบติดอยู่ตรงนี้ มันเลยทำให้บางที สีหัก สีไม่คม อะไรอย่างนี้
ตัวสุดท้ายใช่ไหม
อ่ะ ปีมีอีกนะ เอามาทำความสะอาดหน่อย เพราะว่าเหมือนเดิมอย่างที่บอก ฝุ่นจับ ฝุ่นจับพวก พวกกบพวกนี้ค่ะ เหลาไปแล้วก็ฝุ่นจับ สามตัวนี้พิเศษหน่อย ไม่ได้พิเศษตรงนี้นะ ตรงนี้ค่อนข้างจะเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่ปีจะเลือกที่มันไม่มีฟันเหล็ก ปีจะเลือกที่เขาเป็นยาง การใช้งานก็คล้ายกัน มีปรับระดับด้วย อันนี้ ปรับระดับสามอันเลย ส่วนตัวนี้เราจะเห็นว่าไส้มันปริมาณแค่ไหน อ่ะ แค่นี้ ดึงง่ายด้วยเวลาเปลี่ยนแล้วก็มีฐานขนาดใหญ่ อันอื่นก็ฐานขยะขนาดใหญ่นะ ส่วนนี้เปิดที่นี่ เปิดตรงนี้ นี่ อุ้ยเยอะอะ เพิ่งรู้ว่าตัวเองไปเหลาเยอะขนาดนี้ คือใช้มันทุกอันนะ หยิบอันไหนได้ก็ใช้เลย อย่าให้เสียของเพราะซื้อมาแล้ว <laughs> มันต้องใช้ ใช้มันทุกอัน ไม่ขายต่อด้วย อ่ะ แล้วก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้ ไอ้พวกนี้จะเหลายาวมาก ยาวเป็นพิเศษ สองตัวนี้จะได้มาตรฐาน แต่ตัวนี้จะเหลายาวมาก เหมาะกับพวกกาไฟต์ดินสอชาโค พวกที่ใช้การร่างเส้นแรงเงาโดยการจับ จับแบบนี้ จับปลายๆ เอานะ เดี๋ยวพี่ลองเหลาให้ดูนิดนึง อันนี้วิธีการใช้เหมือนกันนะ ข้อระวังนิดนึงเรื่องการเสียบเข้าไป หมุนดู เออ รุ่นพวกนี้ที่ปีซื้อมาครั้งหลังๆอ่ะ โอ้ ยาวมากเห็นไหม ยาวกว่าสองตัวนี้นะ ถ้าปีจำไม่ผิด ไม่ใช่จำไม่ผิดเลยแหละ คือกลัวมากในการเหลา เพราะว่า ถ้ามันแหลมเกินไปตรงเนี้ยแล้วไส้ดินสอหรือดินสอสีบางยี่ห้อเขาจะมีความอ่อนนุ่มในตัว ตรงนี้เขาจะหักก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีไส้แข็งๆอ่ะโอเคใช้สบายของปีเองก็เอามานั่งเก็บรายละเอียดได้สบายเลย เพราะว่าไส้ไส้ยี่ห้อนี้เขาแข็งอยู่เหมือนกันค่ะ ตัวอื่นก็สั้นลงไปอีกนิดนึง นิดนึงจริงๆ คือนิดนึงก็เท่าไหร่นะ ตอนนั้นปีเคยวัดอยู่ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่ง เซนขึ้นไปอ่ะ ศูนย์จุดแปด แล้วก็อันนี้น่าจะขึ้น หนึ่ง เซนขึ้นไปนะ ใช่ไหม น่าจะ สิบ มิลถึง สิบสอง มิลประมาณเนี้ย แล้วก็มีอีก <sighs> เหนื่อย เหนื่อยกับการทำความสะอาดห้อง อันนี้ก็เสียบสาย เขาจะมี มีสายมาให้ แล้วก็เสียบ อันนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าต้องเสียบสายก่อนนะ เสียบไฟใช้ค่ะ แล้วก็ปรับเอา ได้ความแหลมคม ปีไปซื้อแบบนี้มาเพราะว่ารุ่นนี้ สองรุ่นนี้ เขาสามารถใช้กับดินสอแท่งใหญ่ของปีที่ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่ คือใหญ่กว่ามาตรฐานโดยปกติ ดูแค่นี้ว่า เนี่ย มันปกติแท่งนี้จะ จะใช้กับกบตั้งโต๊ะได้ แต่ว่าเขาจะใช้กับกบไฟฟ้าทั่วไปไม่ได้ เพราะว่าแท่งเขาจะใหญ่กว่าปกติ อ่า แต่อันเนี้ยซื้อมาเพราะว่าเขาใส่ได้ในขนาด หกถึงสิบสอง มิล นี่ อันนี้จะเข้าไปได้ รูปร่างมันสวยดีค่ะ พี่ชอบสะสมเหมือนกันเพราะว่ามันน่ารัก น่ารักแล้วก็สวยดู ดูดีอ่ะ เออ ดูดี ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้เป็นแบบก้อนๆ ตัวนี้ชาร์จแบตไว้นะ แล้วเด็กๆอ่ะเอาไปใช้ได้ เพราะเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาใช้กับดินสอปีได้ แล้วก็เขามีแบตอยู่ในตัว อันนี้มีแบตอยู่ตรงนี้ในตัว พอชาร์จเราก็เอามาไอ้นี่ได้เลย เอาพกพาไปใช้ได้เลยค่ะ อืม ขนาดก็ประมาณนี้ เปิดยังไงล่ะ อ๋อ เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้แล้วก็เทออกมาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป ลืม ลืมว่ายังมีเจ้าสองตัวนี้อยู่ไปหมกไว้ อ่า เป็นกบของ Prismacolor ค่ะ อันนี้สมบุกสมบันหน่อย มีรอยแตกแล้วละ อันนี้รอยแตกที่ไม่ได้จากการตกนะ ปีใช้เอง ปีไม่แน่ใจว่าปีใช้ยังไง ไปบิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ มันเลยทำให้ตรงนี้เขาแตกแล้วก็ตรงเนี้ย เนี่ย เป็นรอยร้าวเลย ตัวนี้ การเหลาก็ ก็จะถามถามว่าเหมาะกับทุกแท่งไหมเหมาะกับทุกแท่งขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบ มัดไอตัวนี้มันไม่ได้พิทมานะไม่ได้ประมาณนี้นะ พิทมาจะได้สั้นกว่านี้ค่ะแต่เขาก็เหมาะกับ ยี่ห้อของเขาเหมือนกันเพราะยี่ห้อของเขาเนี่ยไม่ควรจะเหลา ให้ยาวเกินไปควรจะเหลาให้สั้นนิดนึงเดี๋ยวปีลองให้ดูนิดนึงนะ ยี่ห้อของเขาเลย ปีเหลาด้านไหนก่อนดีอ่ะด้านนี้ ด้านที่มีรูเล็กก่อน รูเล็กหรือรูใหญ่อ่ะอ่ะแต่เป็นแท่งนี้ ด้านขวา เขาจะเป็นไส้เหมือนไส้ยาวๆหน่อยแล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไส้อ้วนๆเวลาเหลานะเดี๋ยวปีบอกให้นิดนึง ใครมือหนักอ่ะอย่าเหลาแบบนี้นะ ให้ใช้วิธีการหมุน หมุนข้างนี้ อันนี้ของเขาจะได้สั้นขนาดนี้ อีกฝั่งนึงเอาอีกมะลองอีกเนาะ ไหนๆก็ลองและลองให้ดูหน่อยเลยดีกว่า อ่ะ ข้างนี้นะ อย่าลืมนะ อ่าใครมือหนักอย่าใช้ข้างนี้อย่าใช้ข้างที่ถนัดหมุนให้เราใช้อีกข้างหนึ่งหมุนนะคะ แต่ส่วนปีมือไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ถึงหักก็เป็นประเภทที่ว่าไม่ค่อยเสียดาย ไม่ค่อยเสียดายใช้สีเลย เนี่ย ก็อย่างน้อยพยายามเหลาให้เบาๆแล้วกันค่ะ เนี่ยอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวปีเหลาให้ดู นี่จะได้ประมาณนี้ นี่ข้างซ้ายนะแล้วก็ นี่ข้างขวาเห็นไหม ต่างกันอยู่แค่นี้อันนี้เหมาะกับพิสมาเหมือนกันแต่ว่าสำหรับปีแล้วเนี่ยปีจะใช้งานที่มันเก็บรายละเอียด ทำเป็นเส้นปีจะไม่ชอบที่มันสั้นๆน่ะมันมันเก็บไม่ถนัดไงเพราะว่าปีจะเป็นคนจับประเภทนี้สำหรับใครที่จับสั้นๆก็ อันเนี้ยเหมาะแล้วก็เหมาะกับพิสมาของเขาเลยด้วย หรือจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะไม่ว่ากัน คือไม่ได้ขายนะคะแต่ว่าใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ที่เหลาได้ประมาณนี้ นะยังมีกบอะไรอีกเดี๋ยวปีดูแป๊บนึงนะ ตอนนี้อ่าเหลาเสร็จแล้วแล้วก็ จะเอามาเช็ดทำความสะอาดค่ะฝุ่นเยอะ เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเบื่อกันก่อน นี่นี่ นี่ มีอีก แล้วก็กบตัวนี้ กบ Faber Castell ในไทยมีหรือเปล่าปีไม่แน่ใจค่ะ ทุกอันเขา ปลดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ไส้ก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ใบมีดยาวอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ เวลาใช้ก็แค่เปิดปิดตรงนี้เอง หมุนแค่ตรงนี้แล้วก็ส่วน <coughs> เดี๋ยวปี้จะเหลาให้ดูนิดนึง อันนี้เหมือนกันนะถ้าใครมือหนักนะคะ ให้หมุน แต่อาจจะช้าหน่อยซึ่งเราหมุนปกติก็ได้ อ่ะเหลาได้ประมาณขนาดนี้ สั้นกว่าอันนั้นไหมโอเคได้ประมาณขนาดนี้ค่ะ พอๆกันนะพอๆกับอันนี้ แต่ว่าแค่มีรูเดียวเราก็เหลาได้เป็นขนาดมาตรฐาน เอาละเรียบร้อย แยกย้ายดีกว่านะ